สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War 3 กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับแล้วในวันนี้ผมก็ได้เชิญคุณบาสมาเล่นด้วยนะครับผมแล้วก็เชิญคุณเหมียวมาเล่นด้วยนะครับทุกคนก็เวล18 เท่ากันทุกคนเลยนะครับเนี่ยแต่อาจจะชนะต่างนะครับผมอาจจะเจอคนที่เก่งมากๆก็ได้นะครับทุกคนตอนนี้ผมต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจด้วยนะครับจังหวะนี้นะเพราะว่าเจอคนตึงนะครับผม โอเค ดูซิว่าเราจะเจออ๋อเจอกับทางฝ่ายสมาพันธ์นะครับผมนึกว่าเจอกับฝ่ายต่อต้านด้วยกันนะ อย่าบอกนะผมได้เล่นเรืออีกแล้วอะ <laughs> เพราะว่าถ้าผมอยู่สีแดงครับทุกคนผมจะต้องได้เล่นเรือนะครับผมแต่ผมต้องดูก่อนนะต้องดูเกมให้ดีๆก่อนนะครับผมจังหวะนี้ แต่ผมคิดว่าใช่แน่นะครับผม ไม่เป็นไรเล่นได้ครับผมเดี๋ยวเดินเกมเร็วเอานะครับเดี๋ยวใช้บูชช่วย โอเคครับผมตามท้องเรื่องเลยนะครับเนี่ย เล่นเรือจริงๆครับทุกคนโอเคครับผมหลังจากนี้ผมก็จะใช้ทางบูธ ผลิตทหารเร็วไว้ก่อนนะครับผมโอเคครับ เพื่อนบอกว่าเจอได้19หรอโอเคครับผม แต่เราจะสู้ได้หรือเปล่านะ ทหารราบเราสร้างโรงงานทหารราบก่อนนะครับผม ไม่ได้ ทับกันทับกัน โอเคครับผมหลังจากนี้ผมก็ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนเดี๋ยวไปบุกทางบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับเดี๋ยวสร้างป้อม sniper ไว้หน้าบ้านนี้ด้วยเลยโอเคครับผมส่งทหารราบมาสุดบ้านฝ่ายตรงข้ามเลยก็แล้วกันนะครับจังหวะนี้นะครับผมเนี่ยผมก็จะต้องลงโรงงานผลิตรถด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าเราต้องรีบลงโรงงานผลิตเรือนะครับผมโอเคครับขึ้นบ้านด้วยนะครับผมจังหวะนี้ต้องเดินเกมเร็วๆหน่อยแล้วนะครับผมไม่งั้นไม่ได้จริงๆผมต้องรีบเก็บก่อนจังหวะนี้ใช้บูทเปิดตาด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็ใช้เป็นระดับสีแดงนะครับทุกคนนะผมขอเช็คนิดหน่อยนะ เช็คก่อนนะครับผมโอเค ฝ่ายตรงข้ามมันมาวานะครับผมขอลุยบุกเลยแล้วกันผ่าเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ เฮ้ยโอเคมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่หน้าบ้านเรานะครับผมโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าดีเยี่ยมตอนนี้ ทหารฝ่ายตรงข้ามโอ้โหทหารราบฝ่ายตรงข้ามมันแข็งจังวะนะครับผม ทหารฝ่ายตรงข้ามโคตรแข็งอะทหารราบมันอะนะครับผมจังหวะนี้ต้องสร้างป้อมปืนอีกหนึ่งอันแล้วละมั้ง โอเคป้องกันไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้ผมจะไม่ส่งทหารไปบวกสู้นะครับทุกคนรู้แค่ว่าทหารราบฝ่ายตรงข้ามมันแข็งมากๆก็พอแล้วนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหไม่จะเชื่อ <laughs> ว่าเจอคนที่เล่นทหารราบที่โคตรแข็งขนาดนี้นะครับผมต้องลงโรงงานผลิตเรือนะครับจังหวะนี้โอเคต้องรีบส่งทหารนะครับผมไปเก็บเรือให้เก็บทาง07หาในน้ำนะครับผมให้ได้เยอะโอเคครับทางเพื่อนก็ไปสอดแนมทางบ้านฝ่ายสีฟ้าละอีรุยสองแล้วมันเล่นเกมเร็วนะเนี่ย เพราะมันสร้างโรงรถไว้หน้าบ้านด้วยนะครับผม โอเคครับผมจะต้องทำยังไงดีนะเดี๋ยวลงโรงงานไฟฟ้าไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวตังของเรา เพื่อนโดนเลยเหรอเพื่อนโดนต้นเกมเลยเหรอโอ้โหเกินไปนะครับผมฝ่ายตรงข้ามจัดต้นเกมเลยว่ะทุกคน เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ยสายเติมโอ้โหเพื่อน แต่เราเจอสายเติมใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับผมไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่า เรามาจนถึงสุดทางแล้วนะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้เจอกระสายเติมนะครับผมทหารล่าฝ่ายสีฟ้าทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรแข็งผมตีไม่เข้าอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมตีไม่เข้าขนาดว่าอัพมาเยอะแล้วนะ ยังตีไม่เข้านะครับผมจังหวะนี้ก็ต้องตามสภาพไปก่อนนะครับผมโอเค ต้องได้สร้างทางโรงงานผลิต ทางสูตรจะหาเพิ่มเติมวะเนี่ยผมอะไม่งั้นเดี๋ยวไม่เกิดเลยนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ยผมต้องลงโรงงานเพิ่มเติมโอเคก็ผมจะลงไปก่อนจังหวะนี้ ที่สุดจะหาตรงนี้ผมก็ขอผ่านไปก่อนนะครับผมจะขอไปเจอเอาตรงไกลๆก่อนนะเพราะว่าไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามนะเล่นเรือกี่คนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวส่งเรือลำนี้มาตรงนี้เลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องควบคุมให้ยาก แล้วสร้างทหารราบไว้หน่อยไหมเอา6ตัวนี่แหละนะครับผมป้องกันไว้ก่อนผมไม่สามารถจะไปแย่งทางตู้คอนเทนเนอร์ฝ่ายตรงข้ามได้นะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมโอเค ดูหน่อยสิ โรงงานเราก็มีแต่ศูนย์จัดหาอย่างเดียวแล้วผมจะต้องลงอ่ะตอนนี้นะครับผมโอเคครับ ผมขอลงศูนย์จัดหาไว้ก่อนจังหวะนี้เดี๋ยวเกิดไม่ทันฝ่ายตรงข้ามมาเด้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรือลำนี้นะครับผมเดี๋ยวมาเลยนะครับจังหวะนี้ทางเพื่อนเราก็ส่งทหารไปสอดแนมใช่ไหมแต่ฝ่ายตรงข้ามมาดินะครับผมป้องกันทันนะ <laughs> เอาเรื่องจัดๆนะครับผม สมกับเจอเวท19จริงนะครับเนี่ยเวท19บอกเลยเป็นเวทที่ตึงมากนะครับผม ถ้าเจอกระสายเติมได้แล้วบอกเลยว่าทหารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเพราะว่า มันเก่งอยู่แล้วนะครับผมจังหวะนี้ผมต้องขึ้นทางโรงงานด้วยดีกว่าไหม เพื่อนเราบอกว่าแข็งมากนะครับผม โอเคครับ ทหารราบ แค่ทหารราบฝ่ายตรงข้ามก็ยังแข็งแล้วครับผมถ้าพวกทหารอื่นจะสู้ไหวไหม <laughs> แค่นี้เลยดีกว่านะครับผมถ้าเป็นทหารอื่นจะสู้ไหวไหมนะครับโอเคครับผม โอเคใส่มานตรงนี้เก็บตรงนี้ไปก่อน สีม่วงสายเติมเติม3โอ้โหเรียบร้อยเลยจังหวะนี้เจอเติม3นะครับผม ผมก็ขอขึ้นบ้าน3ก่อนเลยแล้วกัน ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามมันจะเก็บเราไว้เล่นเหรอ <laughs> จังหวะนี้มาเจอสายเติมนะครับทุกคนแต่ก็ต้องเตรียมตัวมี19คนหนึ่งสีอะไรไม่รู้ โอเคครับ ผมต้องส่งเรือผมเนี่ยไปสอดแนมก่อนนะครับผมจะไปถึงนี่เลยไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเล่นหรือเปล่านะผมต้องสร้างทางโรงงานผลิตตัวเมนไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับ ตอนแรกผมกะว่าจะลงฮีโร่นะครับทุกคนแต่ฮีโร่พอดีว่าผมอัพมาน้อยนะครับผม ทุกครั้งที่ส่งไปเล่นนะครับทุกคนในเวลเยอะอย่างนี้นะครับก็คือแบบว่าพังโคตรไวนะครับผม แทบไม่ได้เดินนะครับ โอเคโหฝ่ายตรงข้ามกำลังเก็บเลยเนี่ยเรียบร้อยครับผมมาช้าเกินไปว่ะ สีฟ้าเรือแข็งมากครับทุกคนโอ้โหเรียบร้อยจังหวะนี้ สีฟ้าเรือแข็งจริงสีฟ้าเรือแข็งจริง ผมต้องสร้างทางลงไฟฟ้าเพิ่มเติมมาเนี่ยไม่อย่างนั้นนะ โอเคครับผมจังหวะนี้ผมโดนแล้วจังหวะนี้ครับ ผมต้องสร้างทาง โรงงานสร้างทางตัวอันเนี้ยยิงเรือฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอ้โหไม่อยากจะเชื่อ เรือก็โคตรแข็งอะ ทหารยังแข็งอะครับทุกคนเอาจริงๆนะทหารแข็งมากจริงๆสู้ไม่ได้อะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะใช้บูธอาวุธสีแดงบ้างดีกว่านะครับผม รอบนี้ยาก <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร บอกเลยว่าเรามาเจอตึงจริงๆนะครับผม แต่ทางทีหลังเพื่อนเราก็ส่งทางทหารเนี่ยมาสอดแนมให้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับเนี่ยโอเคครับผมต้องสร้างทางตัวเม่นไว้ก่อนนะครับเผื่อเจอกับทางไอตัว โซลาริสมั้งใช่ไหม <laughs> นะครับผม อุ้ยดูมันส่งเรือมาแล้วนะครับผมแต่ผมสร้างทันเปล่าวะเนี่ย จะสร้างทันหรือเปล่านะ ขอให้สร้างทันเถอะนะครับผม โอเคโอเค ตอนนี้ผมกะว่าจะเล่นทางทหารราบแต่ตอนนี้ไม่ไหวครับทุกคนถ้าผมเล่นทหารราบตอนนี้ไม่ไหวละเพราะว่าทหารราบฝ่ายตรงข้ามมันแข็งมากๆนะครับผม ทางเพื่อนก็ส่งทางทหารราบมาเช็คหลังบ้านให้โอเคครับผมขอบคุณครับ เฮ้ยเพื่อนเราขึ้นบ้าน4รอแล้ว บอกเลยจังหวะนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ย เฮ้ยแต่เรือไซมานฝ่ายตรงข้ามมันแรงจังวะ ดูดีมันตีป้อมอันนี้เข้าอ่ะโคตรแรงอ่ะนะครับผมมันตีแรงจริงๆ เฮ้ยทุกคน แค่ทหารราบของมันผมก็เอาไม่ไหวแล้วมั้งมันมาเยอะมากๆเลยเนี่ย <laughs> ยังไงวะเนี่ย <laughs> สาระหรือเปล่านะครับผมโอเค สาระหรือสาหร่ายจังหวะนี้ผมต้องใช้บูทแดงเพิ่มเติมไปก่อนโอ้โหเกินไปมากนะครับผม เรือมันโคตรแข็งอ่ะป้อมยิงเรือธรรมดาของผมอย่างแรงเลยนะ ตอนนี้แบบคือยิงเรือมันไม่เข้าครับทุกคนเราเจอสายเติมจริงๆอย่างที่เพื่อนว่านะครับผม โอ้โหดูดิ ทหารราบ เพื่อนเราอะตีไม่เข้าอะขนาดฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านอะดูดิ นะครับผม โอ้โห แค่นี้ก็สู้ยากแล้วเพื่อนเอ้ย <laughs> ตีทหารราบฝ่ายตรงข้ามไม่เข้าอ่ะโคตรแข็งนะครับ จะไหวไหมเนี่ยตั้งบ้านผมเละแน่เพื่อนโหดมาก <laughs> จริงเพื่อนจริง โอ้โหอยากจะเชื่อ ทหารราบโคตรจะแข็งเลยนะครับเนี่ยผมต้องใช้บูทเร่งสร้างช่วยอ่ะยังสู้ไม่ได้อ่ะครับทุกคนดูดิทหารยิง RPG ฝ่ายตรงข้ามยิงโคตรแรงนะครับผมโอ้โห เจอสายเติมนี่บอกเลยสู้ยากมาก เจอสายเติมสู้ยากมากเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ทั้งผมแบบไม่มีทางไปแล้วนะครับจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามบี้ผมเข้ามาเรื่อยๆละจังหวะเนี้ยต้องถอนทหารออกก่อนถอนได้ไหมถอนทันนะครับเนี่ยโอ้โหบอกเลย เละแน่เพื่อนโอ้โหดูดิ ไอตัวยาปีศาจฝ่ายตรงข้าม ไปต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> ต้องพอดีกว่าเพื่อนไม่งั้น <laughs> มันตีบ้านเราพังอยู่แล้วเพื่อน โอ้โหดูบ้านผมดิผมไม่สามารถที่สร้างทางโรงงานอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะเพราะว่าทหารราบฝ่ายตรงข้ามมาโคตรจะแข็งทหารยิงพีจีก็แข็งมากนะครับผมสมกับเจอกระสายเติมจริงๆนะครับผมตีไม่เข้าเลยนะครับจังหวะนี้ทางเราโดนโจมตีเรียบร้อยแล้ว ทางเพื่อนลองสู้ดูนะครับผมมีการส่งทางทหารมานะครับ โอ้โห รถค้อนมันโคตรแรงอ่ะดูดิ รถค้อนมันแรงมาก แข็งก็แข็งนะครับผม บอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามนี่โคตรเตรียมพร้อมอ่ะ เตรียมพร้อมทำทหารทางทหารมากๆเลยตอนนี้ทางฝ่ายสีเขียวนีออนก็ส่งทางทหารราบมาแล้วโอ้โหดูดิ <laughs> โจมตีบ้านอ่ะดูดิ และมีการส่งทางตัวไต้ฝุ่นด้วยนะครับเนี่ยการว่าทีมเราจะเล่นทางฮอนะครับผมดูทางทหารของฝ่ายสีฟ้าครับทุกคน ทหารเยอะขนาดนี้นะครับผมจะกันทันไหมกันไม่ทันนะครับเนี่ยเจอขนาดเนี้ย เยอะเกินนะครับผม โอเคเพื่อน พอก่อนก็ได้นะเพื่อน <laughs> เพราะว่าไม่ไหวจริงๆครับ โอเคครับผมขอกดยอมแพ้ดีกว่านะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าไม่สามารถจะสู้ได้นะครับทุกคน ความพ่ายแพ้ก็ได้มาถึงเราแล้วนะครับผมโอเคครับฝ่ายตรงข้ามมี19 1คนนะครับผมน่าจะเป็นสายเติมแล้วมั้งเนี่ยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ